Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ว่าในเรื่องของ การงานการเงินความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ เราจะเริ่มดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตและรวมถึงไพ่สรุปให้กับชาวราศีกรกฎเลยนะคะ ขอเปิดไพ่ในอดีตของชาวราศีกรกฎก่อนนะ The Hangman สองเหรียญมีการหมุนเงินอยู่นะในอดีตที่ผ่านมา หมุนเกือบจะไม่ชนเดือนซะด้วยซ้ำแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ ต่อมาไพ่ไม้แล้วก็ Knight of Cups The Hermit นะคะ เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกคือไพ่ The Hangman นะ แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกรกฎเองนั้น ในอดีตนะคะ คุณเป็นคนที่ ไม่คนใดก็คนหนึ่งนะ มีความเสียสละนะคะ ให้กับความรักในครั้งนี้นะคะ หรือพูดง่ายๆเป็นคนที่ไม่ว่าคนรักจะทำผิดสักกี่ครั้ง คุณก็พยายามที่จะให้อภัยคนรักนะคะอ่าเป็นประมาณว่า ทำผิดกี่ครั้งฉันก็ให้อภัยประมาณว่าเจ็บแล้วไม่ค่อยจำนะสำหรับ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ยอมเสียสละที่ยอมให้อภัยคนรักตลอดเวลาในเวลาที่เขาทำผิดนะ ต่อมาไพ่สองเหรียญอย่างที่เราเกริ่นไปแล้วเนาะในอดีตที่ผ่านมานั้นตัวชาวราศีกรกฎเองนั้น มีการหมุนเงินเกือบจะไม่ชนเดือนด้วยซ้ำไป แต่เป็นคนที่บริหารการเงินเก่ง นะถือว่าเป็นคนที่บริหารเงินเก่งนะในระดับหนึ่งนะคะ แล้วสำหรับใครที่มีการแบบ ไม่ได้คุยกันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วกับคนที่ คุยคุยอยู่นะคะ แล้วก็มีการห่างหายกันไปสักระยะเวลาหนึ่งได้กลับมาพูดคุยกัน หรือได้บังเอิญมาเจอกันอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่ไม้ที่แสดงว่าตัวชาวราศีกรกฎเองนั้น เป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตนะ ไม่ว่าจะในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องการทำงาน ทำงานมาหลากหลายอาชีพหลากหลายรูปแบบนะคะ คุณรู้ว่างานแต่ละชิ้นนั้นควรทำอย่างไร ควรจะแก้ปัญหาอย่างไร มันถึงจะไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ รวมถึงไปในเรื่องความรักนะ ตัวชาวราศีกรกฎเป็นคนที่มีประสบการณ์นะ หรือว่าเป็นคนที่ เจ็บมาเยอะแล้วนะคะ คุณได้เรียนรู้แล้วว่าความรักมาในรูปแบบไหน คุณก็สามารถรับมือกับมันได้นะ ถือเป็นคนที่รับมือเก่งนะ ทั้งในเรื่องความรัก และก็ในเรื่องของการทำงานนะ ถึงแม้ว่าจะ ยากลำบากมีอุปสรรคบ้างในอดีตที่ผ่านมาเนาะ Knight of Cups นะคะ คือมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกรกฎเองนั้น คุณก็เป็นคนที่ไม่ได้หวือหวากับความรักนะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้โรแมนติกหรือว่าอะไรนะคะ แต่ มันก็ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีการติดขัดไม่มีอะไรนะ แต่มันก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะสำหรับคนที่มีความรักในช่วงอดีตที่ผ่านมานะ The Hermit นะ เป็นไพ่ประจำราศีกัน รู้สึกว่าในอดีตนั้น ชาวราศีกรกฎบางท่าน มีการคบหาดูใจกับชาวราศีกัน หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีกันอยู่ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ ไพ่ใบนี้แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกรกฎเองนั้นนะ คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากนะในอดีตนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่รักสันโดษ รักสันติภาพนะ ชอบมีโลกส่วนตัวสูงมาก ใครเข้ามาในโลกส่วนตัวของฉัน หรือใครพยายามที่จะเข้ามา บังคับ พยายามที่จะ ทำให้คุณ เขาเรียกว่าอะไร ออกไปจาก safe zone ของคุณ safe zone ของคุณก็คือพื้นที่ส่วนตัว คือคนมีโลกส่วนตัวสูงนั่นเองนะ ต่อมาเราจะขอดูไพ่ปัจจุบันของชาวราศีกรกฎนะคะ ขอดูไพ่ปัจจุบันของชาวราศีกรกฎ ไพ่ใบแรกนะ ห้าดาบ ว้าว สิบถ้วย มันเป็นไพ่ครอบครัวนะ และก็ไพ่ เจ็ดไม้แล้วก็สิบไม้ ต่อมาด้วย Eight of Cups นะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกในปัจจุบันของชาวราศีกรกฎ คุณได้ไพ่ห้าดาบนะ รู้สึกว่าตัวตนของคุณในปัจจุบันนี้คุณจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น สู้แบบหลังชนฝาเลยด้วยซ้ำไปนะ คุณเป็นคนที่มีอุปสมเอ่ออุดมการณ์นะคะ หรือเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีจุดยืนของตัวเองนะ เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ ไม่ว่าจะทำในสิ่งใดก็ตามนะ ถ้าจะแพ้ก็ขอแพ้ด้วยท่าทีแห่งชัยชนะประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่มีทิฏฐิอยู่พอสมควรนะ ต่อมาเป็นไพ่สิบถ้วยนะ เอ่อ ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วสำหรับชาวราศีกรกฎ ก็จะมีครอบครัวที่มีความสุขดีในช่วงนี้นะคะ มีลูก ลูกมีความสุขดี ภรรยาสามีมีความสุขดีนะคะ แต่สำหรับบางคนนะ ที่โสดหรือมีคนคุยคุยอยู่ มีโอกาสเป็นไปได้ว่า คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เขาอาจจะมาติดพันชาวราศีกรกฎได้นะคะ ขอให้พิจารณาดูให้ดีๆนะว่าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือไม่เนาะ เพราะว่ามีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะมีคนที่มีครอบครัวแล้วมาชอบพอชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะ แล้วต่อมานะคะ ไพ่ใบนี้นะมันเป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนะ ถ้าบางคนนะกำลังจะมีการขยับขยายธุรกิจนะทำจาก บางทีอาจจะมีแค่ สองสาม สาขาก็เริ่มขยายสาขาไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวจะประสบความสำเร็จดีนะคะสำหรับท่านที่ ชาวราศีกรกฎนะคะ แล้วรวมถึงว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในชีวิตของคุณในเรื่องของความรักด้วย นะคะ หรืออาจจะมีข่าวสารหรือมีบุคคลที่จะมาพบคุณอย่างกระทันหันโดยเขาเดินทางมาทางอากาศนะคะ ทางอากาศมีอะไรบ้าง มีเครื่องบินนะ นะคะ อาจจะมาจากที่ไกลด้วยซ้ำไปนะ มีเรื่องที่ กระทันหันเร่งด่วนหรือว่าฉับพลันนะ จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สิบไม้ รู้สึกว่าแบกรับภาระไว้เหนื่อยมากนะสำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยซ้ำไปนะ รู้สึกว่าตัวชาวราศีกรกฎทำงานหนักนะในช่วงนี้นะคะ เอ่อ ถ้าใครเป็นคนใกล้ตัวชาวราศีกรกฎก็ขอให้เข้าใจเขาด้วย ถึงแม้ว่าบางครั้งเขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะ แต่เขาก็โฟกัสในเรื่องการทำงาน เขาทำงานหนักนะ เหนื่อย บางทีเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ แบกรับภาระหนี้สินเรื่องค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะ เออ แล้วรู้สึกว่าในช่วงนี้บ่อยๆ เขาก็จะมีการปวดหัวไมเกรน เขาเป็นบ่อยๆเนาะในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณว่า เอ่อ มันเป็นไปได้ยากนะสำหรับความสัมพันธ์บางท่าน นะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ แต่คุณก็ไม่ยอมแพ้นะ พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือพยายามที่จะ ทำให้มันเป็นไปได้นะ รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะยากหน่อยนะ แต่ไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้นะ มัน มันใช้คำว่าเป็นไปได้ยากดีกว่านะ สำหรับบางท่านที่มีความสัมพันธ์ในความรักที่มันเป็นไปได้อย่างยากลำบากนะ อาจจะใช้คำว่า เป็นไปไม่ได้เลยนะ สำหรับบางท่านนะ ต่อมา Eight of Cups เอ่อ คือตัวชาวราศีกรกฎเองนั้นถึงแม้ว่าจะทำงานหนัก ถึงแม้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณก็ตามนะ แบกรับภาระหน้าที่การงานหรือแบกรับความรู้สึกที่มันเป็นไปไม่ได้หรือว่ายังไงก็ตามนะ แต่คุณมีความโชคดีนะ สำหรับบางท่านนะคะที่มีแฟนหรือคนรักอยู่แล้ว แฟนหรือคนรักของคุณจะเป็นคนอุปถัมภ์ค้ำชู เป็นคนที่สนับสนุนคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม เขาก็จะคอย support คุณทุกอย่างนะคะ ถือว่าคนรัก ให้โชคให้ลาภกับชาวราศีกรกฎเป็นพิเศษนะ ในช่วงนี้ ต่อมาเราจะขอดูดวง อนาคตของชาวราศีกรกฎนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะในอนาคตนะ ไพ่ใบแรกในอนาคตนะคะ ว้าว สองดาบเลยเหรอ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนประมาณนั้นนะ และก็ Queen of Pentacles The Lover หกดาบแล้วก็สี่ดาบนะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของไพ่สองดาบกันนะคะ ไพ่สองดาบนั้นมันหมายถึงว่าตัวชาวราศีกรกฎเองนั้น ไม่สามารถเลือกได้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ นะคะ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะคะ เออ มันอารมณ์ประมาณนั้น แล้วคุณ ปิดหูปิดตาตัวเองด้วยนะ ไม่พยายามที่จะเลือกใครด้วยซ้ำไปนะ มันเหมือนความรู้สึกที่มันเลือกไม่ได้นะ คนคนนี้ นะ อืม คนนึงก็รัก คนนึงก็ใช่นะ มันจะมีอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น แล้ว Queen of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles สำหรับใครที่มีเจ้านายเป็นผู้หญิงวัยกลางคนขึ้นไปหรือ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ เขาจะเป็นคนที่สนับสนุนคุณ อุปถัมภ์ค้ำชูคุณดีนะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้จะ ให้โชคให้ลาภกับชาวราศีกรกฎนะคะ ผู้หญิงที่อายุวัยกลางคนขึ้นไปนะคะ อาจจะมาในรูปแบบของเจ้านาย หรืออาจจะมาในรูปแบบของญาติมิตร ญาติสนิทมิตรสหายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมา The Lover นะ จริงๆแล้วไพ่ The Lover เป็นไพ่ประจำตัวชาวราศีเมถุน นะคะ รู้สึกว่าตัวชาวราศีกรกฎนั้น มีการคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนนะคะ หรือเคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนได้เช่นเดียวกันนะ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นทั้งรักโลภโกรธหลง หรือมันมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ คุณสองคนนะ ต่อมาเป็นไพ่หกดาบนะ เอ่อ มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกรกฎเองนั้น คุณจะมีเกณฑ์ที่จะย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดนะ ย้ายไปตามสามี หรือย้ายไปตามครอบครัวของคุณนะคะ เพื่อที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ครอบกับครอบครัวของคุณ อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ อืม มันมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางย้ายถิ่นฐานตามสามีหรือภรรยาไปนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สี่ดาบนะ ไพ่สี่ดาบแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกรกฎเองนั้นมีการหยุดพักนะ หรือการหยุดนิ่งสำหรับความสัมพันธ์บางคนที่มีการคบหาดูใจกับแฟนมาเป็นสักระยะเวลานานนะคะ อาจจะไม่มีเรื่องอะไรน่าตื่นเต้นแล้วนะคะ เอ่อ มันมี มันบางครั้งคุณสองคนก็เงียบนะ บางทีก็ไม่ค่อยคุยกัน ไม่ค่อยปรึกษากันนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าความรักนั้นอาจจะเกิดความเคยชินแล้ว อยู่ด้วยกันมานานแล้ว มันไม่ได้เกิดความแบบน่าตื่นเต้นแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางท่านก็มีการห่างๆกันไปสักระยะเวลาหนึ่ง ห่างกันสักพักอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะได้รู้เรียนรู้จิตใจของตัวเองว่าเขามีความสัมพันธ์กับชีวิตของคุณหรือไม่นะ ก็คือมันมีเรื่องในอนาคตหลักๆที่ชาวราศีกรกฎที่จะต้องเผชิญก็คือ เอ่อมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์รักครั้งนี้นะคะ และมีคนที่มีอายุนะคะ วัยกลางคนขึ้นไปเป็นผู้หญิงให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูชาวราศีกรกฎ ดีเป็นพิเศษนะคะ และมีเกณฑ์ที่จะย้ายถิ่นฐานตามครอบครัวสามีหรือภรรยาไป ตั้งครอบครัวใหม่นะคะ อืม โอเค เราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ คุณมีประสบการณ์ในความรักนะ รวมถึงประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานด้วย มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานนะ เพราะว่าได้ไพ่ห้าไม้ และก็ไพ่สองเหรียญขึ้นมานะคะ อ่าโอเค เรามาดูในส่วนของไพ่ไม้ที่มันแสดงถึงว่าตัวชาวราศีกรกฎนั้นในอนาคตก็ยังมีเรื่องที่จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ถือว่ายังมีอุปสรรคอยู่บ้างเนาะที่จะต้องให้ร่วมฟันฝ่านะคะ แต่คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานแล้วนะ รวมไปถึงมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักแล้ว ไม่ว่าความรักจะมาในรูปแบบใดนะคะ คุณพร้อมที่จะเผชิญนะคะ ไม่กลัวอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะ อันนี้คือเป็นจุดแข็งของชาวราศีกรกฎนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ห้าไม้นะ มันแสดงว่าตัวชาวราศีกรกฎเองนั้น คุณเป็นคนที่อาจจะมีความคิดเห็นไม่ลงรอยกับเพื่อนร่วมงานนะ ถ้าทำงานเป็นทีมในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องไม่ลงรอยกัน มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกันได้ง่ายนะคะ ขอให้เปิดใจเปิดโอกาสพูดคุยกันเนาะ ในเรื่องใดที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ รวมไปถึงอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักได้ด้วยนะ อืม มีเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะทะเลาะกันกับแฟน เพราะว่ามีเรื่องเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเพื่อนยุยง อาจจะเพื่อน พูดให้มีเรื่องขัดใจกันทะเลาะกันกับแฟนนะคะ ก็ขอให้คุณรับมือให้ดีๆกับเรื่อง เอ่อการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ต่อมาคือไพ่สองเหรียญนะคะ รู้สึกว่าตัวชาวราศีกรกฎนั้นก็จะพยายามที่จะหมุนเงินอยู่นะนะ ในเรื่องของการจะใช้หนี้สินใช้จ่ายในครัวเรือนอะไรต่างๆ ก็พยายามที่จะ หมุนเงินอยู่ แต่คุณเป็นคนที่หมุนเงินเก่งนะ สำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วสำหรับความสัมพันธ์บางท่านที่มีการออนออนออฟออฟมีการพูดบ้างไม่พูดบ้างนะคะ มีการห่างหายกันไปสักระยะเวลาหนึ่งนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้มาเจอกันด้วยความบังเอิญ หรืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคุยกันนะคะ ต่อมา เอ่อ มันเป็นไพ่แบบรวมๆก็แล้วกันเนาะที่เราจะ อธิบายนะคะ คือตัวชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของความพูดนะคะ ในเรื่องของการเข้าใจผิดกับคนรักหรือคนที่ทำงานได้ง่ายๆสำหรับคนที่คบหาดูใจกับแฟนมาสักระยะเวลาหนึ่งอาจจะมีเรื่องแบบ ไม่ค่อยคุยกันนะ มันไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วนะในชีวิตรักนะคะ ขอให้หาสิ่งอะไรที่มันตื่นเต้นนะคะ ชีวิตรักของคุณจะได้มีสีสันนะคะ จะได้ไม่เบื่อกันเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ